เลยทีมงานคะขอกระดาษนิดนึงนะคะขออนุญาตนะคะแคนค่ะ ตายละแคนคะแฟนคลับเยอะมากเลยนะคะนับเท้าไม่ถูกเลยกลัวกลับบ้านไม่ได้
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานมีทีมงานมาซับเองก่อน <laughs> เกรงใจแฟนคลับนะคะ เดี๋ยวให้คุณแคนได้แบบจิบน้ำกรุบกริบนิดนึงเพราะคงเหนื่อยอ่ะสิเพลงรวดเข้าใจไหมคะอ่าให้เขาฟังนิดนึงซับนิดนึงนะคะ จริงๆเราก็อยากจะซับให้นะคะแต่ว่านับแล้วหลายชีวิตเหลือเกินคงไม่รอดถึงบ้านนะคะแฟนคลับรู้สึกว่าแรงนะคะรักกันแรงจริงนะคะโอเค ช่วงนี้ก็เดี๋ยวคงจะต้องพูดคุยนะคะเล็กน้อยนะคะกับคุณแคนนิดนึงนะคะเป็นไงบ้างช่วงนี้ผลงานล่าสุดเลย
ครับ ล่าสุดเลยน่าจะจะมีเพลงเหตุผลหรือข้ออ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ดาวน์โหลดได้อยู่นะฮะอยู่ในอัลบั้ม
ค่ะ
The Star แปดนะครับดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้านะครับผมเอาจับมือหน่อยอ๋อสวัสดีครับ
อยากจับมือหน่อย
อ่าสวัสดีครับ
จับมือได้
อ่า
โอ้โห
ครับผมแล้วก็ล่าสุดครับกำลังจะถึงนี้นะฮะวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวทางช่อง Act Channel นะฮะตอนเที่ยงครึ่งเนี่ยเดี๋ยวแคนจะมีผลงานพิธีกร
ว้าว
ใช่ครับผมรายการตามติดชีวิตดาวครับ ซึ่งก็จะออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลย
โอ้โห
เรียกว่าเจอหน้ากันได้ทุกวันครับผมทางช่อง
แหมไม่น่าล่ะ
Act Channel อ่า
พูดเก่งขนาดนี้มันเริ่มจะมาแย่งอาชีพพิธีกรดิฉันแล้วนะคะ
อู้
ไหนๆก็ให้ฝากผลงานแล้วเนาะขอฝากให้กับแคนบ้างได้ไหมคะ
ครับผม ได้ครับฝากนะ
อ่าฝากไตกับหัวจัวค่ะ
ฝากตัวกับหัวใจนะ
โอ้ย กลับบ้านไม่ได้แน่ฉันแฟนคลับยำฉันอยู่หลังเวทีนี่แหละ โอเคค่ะ ก็พูดคุยกันพอ หอมปาก
หอมคอ
หอมคอ
โอเคครับ โอ้
นะคะ ช่วงนี้ค่ะดิฉันต้องขอกราบเรียนเชิญนะคะท่านผู้บริหารนะคะดรสุคนธรัตน์นิติสิริสกุลนะคะ brand manager ผลิตภัณฑ์ Wacoal Mood ค่ะให้เกียรติขึ้นมาถ่ายภาพบนเวทีนี้ด้วยค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ และอีกหนึ่งท่านนะคะ fashionista และ fashion guru ที่ให้เกียรติมาร่วมงาน Wacoal Mood นะคะในวันนี้ค่ะ คุณพลอยรัตนรัตน์เอื้อทวีกุลค่ะขอเรียนเชิญค่ะและเรานางแบบนะคะสาวสวยนะคะที่จะออกมาถ่ายภาพกันในช่วงเวลานี้ด้วยนะคะ และแน่นอนค่ะในช่วงที่เราพูดคุยถึงนะคะเทรนด์การแต่งตัวแบบซ้ำแบบซ้ำสไตล์นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะชุดเสื้อผ้าจากแบรนด์คอนเซ็ปต์นะคะวัฒนิกานะคะ ซี พี เอส Chef ค่ะชั้นหนึ่งสาขา The Mall บางกะปินะคะที่ใจดีให้เราหยิบยืมเสื้อผ้ามาประกอบโชว์ในวันนี้ด้วยนะคะและที่สำคัญคือต้องขอกล่าวขอบพระคุณนะคะห้างสรรพสินค้า The Mall บางกะปิด้วยนะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดกิจกรรมในวันนี้ค่ะ โอ้โห เอ่ออยากจะไปเป็น